สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ก็พาทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ มาชมวันปิดท้ายของงานมอเตอร์โชว์กันนะครับ งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นะครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายน 2567 นะครับ คุณพ่อและน้องฟ้าใสนะ ตอนนี้เราก็อยู่ทางด้านหน้าเนอะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปรับชมรถกันนะ นี่เดี๋ยวน้องฟ้าใสจะ พาทุกคนเข้าไปชมรถสวยๆมีมากมายนะเนอะ โอเค เราก็เข้าไปด้านในกันนะครับ
ได้ทุกคนเลยนะ
ที่จุดสแกนภายในหอศิลป์ลุ้นชิงรางวัลรถกอล์ฟอีโคมูลค่า 195,000 บาท จากกิจกรรมและความเก่งดิจิทัล
นี่ก็คือบรรยากาศวันปิดท้ายรายการนะครับ
เกิดว่าน้องออยอ่ะมีงบ
7 เมษายน 2567 นะฮะบรรยากาศใน งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นะครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ในบูธของ Toyota Hilux Champ นะฮะ ก็เป็นรถที่ดีไซน์ออกมาได้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาชมรอบๆคัน ของ Hilux Champ กันนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนด้านหน้านะครับ ดีไซน์ออกมาได้ สวยงามมากๆ ในรุ่นนี้ก็สามารถใช้สำหรับบรรทุกได้เป็นอย่างดีนะฮะ กระบะก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสำหรับใช้บรรทุกเนาะ
ใช่ค่ะ จุได้ประมาณ2 ตันค่ะ
จากละ ราคา ที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์อยู่ที่
577,000ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้นะคะ
อ๋อ สำหรับบรรทุกได้อย่างมั่นใจเนาะ
ใช่
กระบะก็ใหญ่ สำหรับบรรทุก ในการประกอบอาชีพ
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของบูธโตโยต้านะครับ สำหรับ Toyota Hilux Champ อีกหนึ่งคันนะฮะอยู่ข้างๆกันก็เป็น รถบ้านนะครับเนี่ยฮะอันนี้คือในส่วนด้านหน้า ก็จะมีกล้องด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผมก็จะว่าเราจะกันอยู่ ยังไม่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวน้องฟ้าใสก็จะพาทุกคนขึ้นไปชม รถบ้านของ Toyota Hilux แชมป์กันนะฮะ ว่าด้านในจะ สวยงามขนาดไหนนะฮะ
เขาจะรู้
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกับน้องฟ้าใสกัน ไปขึ้นไปได้ค่ะ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับรถบ้าน ของไฮลักซ์แชมป์นะฮะถามว่าใสดูมีอะไรบ้างลูก ลองนั่งนี้ เนี่ยตรงนี้นั่งได้ไหม อันนี้คือที่นอนนะสามารถนอนด้านบนได้
มีผ้าม่านด้วย มีที่เก็บของตรงนี้
แต่ที่จะเก็บของด้านบนนี้
ต้องทางนี้ด้วย
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ นี่ฮะอันนี้ที่
ฉันเก็บของ
สันเก็บของ อันนี้ก็เป็นโต๊ะ สำหรับนั่งนะ นั่งคุย <laughs> นั่งคุยกันได้ อ๋อนี่ฮะ
ห้องน้ำ
โอเคโอ้โหกว้างมากนะห้องใสนะเป็นไงบ้างลูก นี่คือในมุมแต่ละมุมของ ไฮลักซ์แชมป์ แล้วก็มีอันนี้จอทีวีครับ นะ
ฮะ เอารถไหม ไม่
อันนี้ก็มีตู้ไมโครเวฟ
เปิด ห้องน้ำ
อันนี้ก็มีโอ้โหห้องน้ำพระใส หรูมากเลยครับ
ห้องน้ำกว้างด้วย มีที่อาบน้ำด้วย
มีครบนะฮะกระจกก็มี ก็เหมือนเป็นบ้านเคลื่อนที่นะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านอยู่ก็ โตโยต้าไฮลักซ์ แชมป์เนี่ยนะฮะ ตอบโจทย์ได้ดีนะผมว่านะ ข้างในสะอาดสวยงามมากๆนะครับนี่ฮะ ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้ ขึ้น ไปด้านบน รถบ้านเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะ น้องว่าใส่รถบ้าน
อยากยังใหญ่
<laughs> มีทุกอย่างใช่ไหมลูก
มีห้องน้ำด้วย
มีครบเลยฮะทีวีก็มีห้องน้ำก็มีโต๊ะนั่ง
ห้องอาบน้ำ
สำหรับ นั่งคุยกันนะ มีครบเลย
แล้วมีที่นอนด้วยข้างบน กว้าง
สำหรับรถบ้านนะครับที่ งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ ครั้งที่ 45 ไฮลักซ์แชมป์ในคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 400,000 กว่าๆนะครับ เครื่อง 2.4 เรามาดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ เครื่อง 2.4 MT นะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนด้านในนะครับ โอ้โห สะอาดมากๆนะฮะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะฮะของ Toyota Hilux Champ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ครอบครัวสายบุญออนทัวร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป รถบ้านนะ Toyota Hilux Champ สวยงามมากๆนะครับ